กินข้าวที่ไรติดซอกฟันทุกครั้ง และรู้สึกว่าเอาออกได้ไม่ค่อยหมด ถ้าไม่เอาออกจะรู้สึกปวดมาก ปวดมากเหมือนปวดฟันแบบทะลุโพรงประสาทฟันเลยทนไม่ได้เลยถ้าไม่เอาออก เศษอาหารติดซอกฟัน เหมือนเรื่องไม่ใหญ่ แต่บางแบบอันตรายสูงมาก เวลาเศษอาหารติดซอกฟันทุกคนก็รู้สึกเหมือนเป็นเรื่องธรรมดาใช่ไหมคะ ก็เอาไม้จิ้มฟันแค่ออกสิเอาแปรงซอกฟันจิ้มออกสิ แต่แบบที่หมอจะมาเล่าให้ฟังเนี่ยคือชนิดที่คนไข้ถูเองยังไงก็ออกไม่หมดค่ะ เศษอาหารจะติดแบบแน่นมาก และมักจะเป็นทุกครั้งที่กัด คือเคี้ยวตรงเนี้ยซอกเนี้ยติดทุกครั้ง ลักษณะเศษอาหารติดซอกฟันแบบอัดแน่นแบบนี้นะคะ หรือเรียกว่า food impaction แบบนี้ค่ะ มักจะเกิดจากการที่ฟันมีช่องห่างแคบๆระหว่างกัน เศษอาหารจะอัดแพ็คเข้าไปแน่นมาก ผลก็คือบริเวณซอกเนี่ยจะเกิดเศษอาหารติดชนิดที่เกิดแรงดันหลายๆ ครั้งอ่ะกระดูกรองรับรากฟันของเราบริเวณซอกระหว่างฟันนะคะถึงกับโดนเศษอาหารอัดจนมันร่นลงไปเลยนะคะ ถ้าเกิดว่ากระดูกระหว่างฟันเราร่นลงไปเยอะๆ ก็มีโอกาสเสี่ยงที่จะเกิดฟันโยกได้เนาะที่จะเจออีกอย่างหนึ่งก็คือฟันผุ แต่ฟันผุจากเศษอาหารติดซอกฟัน มันจะเกิดบริเวณโคนฟัน แล้วมันน่ากลัวยังไงอะฟันผุข้างบนก็ผุเหมือนกัน น่ากลัวค่ะ ถ้าเกิดว่าดูรูปร่างของฟันนะคะ เคลือบฟันจะหนาๆข้างบนในขณะที่บริเวณโคนของฟันเนี่ย เคลือบฟันอะบางนิดเดียว ดังนั้นเวลาเกิดฟันผุที่โคนฟันอะแป๊บเดียวก็ถึงโพรงประสาทฟันได้แล้วค่ะ ในขณะที่คนไข้อะกลับจะไม่ค่อยมีอาการให้รู้สึกตัวด้วย เพราะว่ารอยผุมันแอบอยู่ในหลืบที่สิ่งกระตุ้นต่างๆ เข้าไปไม่ค่อยถึง ดังนั้นเศษอาหารติดซอกฟันชนิดที่หมอเล่าถึงเนี่ย ถ้าเรียกให้ถูกต้องเรียกว่าเศษอาหารอัดติดซอกฟัน ถ้าใครมีอาการอย่างนี้นะคะว่ากินข้าวที่ไรติดซอกฟันทุกครั้ง และรู้สึกว่าเอาออกได้ไม่ค่อยหมด หรือบางครั้งถ้าไม่เอาออกจะรู้สึกปวดมาก ปวดมากเหมือนปวดฟันแบบทะลุโพรงประสาทฟันเลยทนไม่ได้เลยถ้าไม่เอาออก และจะหายต่อเมื่อเอาเศษอาหารนั้นออกเท่านั้นนะคะ ลักษณะแบบนี้ให้รีบไปหาคุณหมอเลยค่ะ เพราะว่าเราจะต้องแก้ไขเรื่องที่ฟันมันมีช่องห่างขนาดเล็กๆเนี่ย หมออาจจะอุดให้ฟันมันชิดกันได้แน่น
หรือหากหมอประเมินว่าฟันที่เพิ่งห่างออกมานั้นน่ะเป็นผลพวงจากการสบฟันที่ไม่ดี หมอก็อาจจะรอปรับแต่งการสบฟันแล้วรอดูอาการค่ะ บางครั้งฟันก็กลับมาชิดกันได้นะคะ เมื่อหมอปรับการสบฟันให้เหมาะสมขึ้น
หรือบางครั้งหมออาจจะสอนวิธีทำความสะอาดพิเศษเฉพาะตัวบุคคลเลยนะคะ ยังไงวันนี้หมอมาเล่าให้ฟังนะคะ ว่าเศษอาหารติดซอกฟันเนี่ยมันก็มีชนิดที่อันตรายอยู่ด้วย เอาไว้สังเกตตัวเองกันนะ ถ้าเกิดว่าเป็นอย่างที่หมอเล่าคือติดทุกครั้งอัดแน่นจนปวดรีบไปหาหมอเลยนะคะ หมอจะได้รีบแก้ไขก่อนที่เราจะเป็นฟันผุลึกๆ หรือว่าจะเป็นกระดูกรองรับรากฟันละลายทำให้เสี่ยงฟันโยกกันได้นะคะ เอาไว้สังเกตตัวเองกันนะ สอนดูแลฟันต้นทุนต่ำทำได้จริง โดยหมอเจหมอฟันลงจอนะคะ ถ้าเกิดว่ามีคำถามอะไรสงสัยโดยเฉพาะเรื่องการดูแลตัวเองนะคะ เพจหมอฟันลงจอยังสนับสนุนให้ทุกคนเรียนรู้วิธีการดูแลตัวเองให้ได้ดีที่สุดนะคะ มีคำถามอะไรก็ถามมาได้ทั้งในกลุ่มใน inbox ในแฟนเพจใน YouTube แล้วเจอกันในคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบายค่ะ หากสนใจข้อมูลดีๆ ที่สอนให้เข้าใจเพื่อที่จะดูแลตัวเองได้แบบนี้นะคะ ติดตามเราได้ที่แฟนเพจหมอฟันลงจอ และ YouTube Channel หมอฟันลงจอได้ค่ะ และยังสามารถไปคุยกับหมอนิดและหมอเจได้ในกลุ่มคลับฟันเด็กและกลุ่มคุยเรื่องฟันนะคะ มีปัญหาอะไรก็ติดต่อมาให้หมอช่วยให้คำปรึกษาได้นะคะ ถ้าเกิดว่ามีข้อมูลดีๆอะไรมาแชร์ เดี๋ยวเราเจอกันใหม่ในคลิปต่อๆไปนะคะ วันนี้ไปก่อนละค่ะ บ๊ายบายจ้า